บายดีพี่น้อง คลิปสบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้น้องอาเต้มาเลยนะ ทุยากลับลง ลุกขึ้นสูงๆ เออ มาดูพี่น้อง มาให้อยากกินขนมนำน้องอี ไอ้เจ้าอ้วนต้มเตี้ยมนะพี่น้อง แอบ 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 มอดลงในนาง เพลงตัวนะ เจ้าน้องเขาก็สิติดลิขสิทธิ์ อ้วน อ้วนเอ้ย มาให้อยากกินขนม มาดู ได้กินแล้วก็หัวยามๆ อยู่ กินเด้อ บ่ให้ถิ่มเด้อ
ช่วยเหลือ
มาเลยพี่น้อง ไปนั่ง ไปนั่งดู ไปนั่งนั่น
มันไหนแหละ แต่มันขวก ขวก ขวก เตะ
แม่พี่น้องเขาเป็นตาตีของเพิ่นนะ เรามาถางปากน้องเด้อลูก
โอเค ไม่พูดของพ่อมา
อ่ะ ยิ้มหวานดู ยิ้มหวานใส่อี ยิ้มหวานใส่อี โอ้ย อ่ะ แพงไอ้อีดู อ่ะ หอมไอ้อี หอมแก้มไอ้อีดู อ่ะ แพงไอ้อีไว้ แพงไอ้อีดู เต้ จุบกันได้ไหม จุบกันก็อยากกินนมนะ
ไม่ได้จุบ
อันนั้นกระทั่งปากอ้าย แต่ว่าลูกไปจุบนั่นนะ โอ้ย ยังปะสมาเป็นแนวนั้นนะนะ อันยิ้มหวานสิป้าลุงดู อ่ะ ชงจุ๊บใส่ป้าลุง ให้ป้าลุงผากขนมอมยิ้มมาให้ ให้ไว้ ให้ป้าลุงผากขนมอมยิ้มมาให้น้องอีกับน้องเต้ ให้ไว้ อ่ะ ชงจุ๊บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาจุ๊บ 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 ขี้มูกกับมือเงืองอยู่พู้น เป็นไปได้จังได้ แล่นเข้ามาจุ๊บ อ่ะ จุ๊บใหม่ จุ๊บอยู่ไกลๆ จุ๊บดู จุ๊บใหม่ โอ้ย น่าเอ็นดู เสียนตำดากซะเด้อ ก้นใหญ่ๆ น่ะ เสียนตำซะเด้อ
ไปเรียนขี้มูกเลยแก้ม ไอ้พวนเอามานะแม่มาแพ้น่ะ ขี้มูกเสียว
เออ โพนเอามานะแม่ บ่แพ้น่ะ ขี้มูกเตะออก
ขี้มูกอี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 ก ลูกอมนะเตะ ให้เอา
คอยเช็ดเด้อ ดังน้องสิเลิน
เอา
เบิ่ง ข้าทวดไปบ่ได้เบิ่ง
ไปใส่ลูก หาสิไปใส่ อ่ะ จุ๊บจุ๊บ อ่ะ จุ๊บป้าลุง อ่ะ จุ๊บป้าลุงลูก โอ้ย เต็มกล้องแล้ว ซอยแน่มาดิ เต้น้อยจะกินกล้องหนูแล้ว อ่ะ จุ๊บป้าลุง โอ้ย โอ้ย ซักเด้ จักคนพี่จักคนเป็นจักซี่ เที่ยวมาหายแต่ป้าลุงจุ๊บ อีน้อยได้สา ป้าลุงก็อยากจุ๊บบักหลาคือกันนะฮะ เออ โอ้ย บักหลาก็เป็นตาแพงคือกันลูก เต้น้อยนะมาให้ป้าลุงจุ๊บพี่น้องเอ้ย พอดีเต็มกล้องเลย เต็มกล้องคัก เต็มกล้องแน่ เออ จุ๊บอ้าย เออ จุ๊บอ้าย เออ โอ๊ย โอ้ย ระวังมันทางตาลูก ระวัง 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 มันจะทางตา อุ๊บยิบนะ เต้ อย่าเฮ็ดอันนั้นลูก ตาอ้ายสิบอด อีพาน้องนั่งลูก ไปซุยสิถ่ายเอาเจ้านี่ไปนั่งผู้ลูกเอาไว้ เต้น้อย อย่าเฮ็ดอันนั้นลูก ตาอ้ายสิบอดลูกหลา
เขียนปักหลาก็เลย เขียนปักหลาเป็นใหญ่นะ
น่ะ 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 มาดู คนเป็นตาตีของเพิ่นนะ ปบละ อีน้อย กลับมาลูก พาน้องมานั่งพี้ มานั่งให้ป้าลุงเบิ่ง
ผีหัวกุด ผีหัวกุดเด้อ ผีหัวกุดเด้อ
พาน้องไปนั่งลูกละ อีน้อย
นั่นผีหัวกุดอยู่นี่นะ ผีหัวกุดเด้อ มาเด้อ
ไปตั๋วนั่นนี่ก็บ่ว่าแต่เต้และย่านครับ ไปทัวร์กลางคืนนี่ ซาซุยก็สิย่านกันแล้วว่าผีหัวกุดนี่ นี่พี่น้อง ความเป็นตาตีของเพิ่น ไปแล้ว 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 โอ้ย สิมาจุบอีกแล้ว หยุด <laughs> พอแล้วลูก ป้าลุงเมื่อยจุบบักหล่าแล้วแหละลูกเอ้ย หายเปล่า ป้าลุงเมื่อยจุบ มาขึมใส่ ไปยามมาลูกหล่า ไปนั่งกับน้องเต้ไปลูกไป เต้ เป็นตาซังคักน้อยๆ นะกะ เดี๋ยวกับน้องลูก น้องสิย่าน นั่งอยู่กับน้องนะลูกหล่า นั่น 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 บักหำระวังเด้อ ระวังเด้อ ระวังเด้อ น้องอันจกตาบักหำได้
เมือก ไหวเด้อ
เอาให้น้องซะลูก เอาให้น้องบักหล่า เตรียมเอาอันใหม่ลูก เอาให้น้องลูก เอาให้ซะ เอาให้ซะลูกหล่า บักหล่าแล้วจะมาลักอันใหม่นะ อีเบซุยอีเบ
เอามาบัดมาเบิ่งมือเฮา
แบ่งกันกินลูกหล่า
บ่
ขี้ ขี้ แอะ ขี้จืดตัวนี้ ขี้จืด อ่ะ เอิ้นช้อปปิ้งมากิน เอามากินมาทำนะ ไป เอาลูกนะ เอาแบบ ไปนั่งกินนำน้องพู้นนี่ บ่ บ่ ให้อ้ายลูกกินนำกันคนละอันลูกหล่า เฮ้อ บ่โลลูก บ่โล
กินบักหลายขนมเฮาน่ะ
กะอย่าน้องลูกหล่า น้องเด็กน้อย น้องบ่จัก อย่า อย่าเด็ดขาด อย่าเฮ็ดจังซี่ อย่า แล่นมาเก็บถุงขนม กินของไผของมันลูก อย่าญาดกันได๋ หน้าห้องเต้ก็มีอยู่เด้ลูกหล่า หยำเลยปะเนี่ย ไปนั่งกับน้องลูก มันบ่ยากดอก บักหำก็พาวกัด กัดแล้วอมไว้ กัดออกแล้วอมใส่ปากไว้ลูกหล่า เจ้าน้องเสียนน้องเป็นหวัดนะ เออ ที่มันนี่ เออ อมไว้บัดนี้ น้องเองเป็นหวัดนะ กินหลายแล้วจักหน่อยแม่ใหญ่มันสิหายนะ โอ้ น้ำลายก็เฮยเยอะๆ อยู่ ดู ตึงตะละลึงตึงตึง ตึงตะละลึงตึงตึง ตะตึงตึงตึง ตะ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 ตึงตึง เต้นอยู่เลยลูก พาน้องเต้นอยู่ ตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง ตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง เด้ อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ นางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 ตะระลึง ตึง ตึง ตะตึง ตึง ตีอีพะนัง ลบมาพี่น้อง ตึง ตึง ตะระลึง ตึง ตึง ตะตึง ตึง ตึง ตะตึง ตึง ตะดึง ดึง ดึง ตะดึง ดึง เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เต้น้อยเอ่ย โอ้ย โอ้ย ช่าง ปลอง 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 ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสี ปลอง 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 ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสี ปลอง ปลอง <laughs> เต้นงามๆ ผู้ใดสิเฮ็ดเท่านั้นน่ะ โอ้ย โอ้ย เสือเด้อ เจ้าเด้อ หัวกุดออกมาเด้อ ออกมาแม่ เต้ ปลอง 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 ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสี ปลอง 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 ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสี ปลอง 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 ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ละปลอง ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ละปลอง ปองสี ปลอง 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 ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ปลอง ปองสี โอ้ย เสียงกลองกันเนาะ เออ เอาเกิบให้ ไปถอดเอาเกิบพี่เลี้ยงพุ่นเลย ปลอง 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 ปองสี มาเต้นทางเพ โอ้ย ไปปาดเอาอีกก็แล้ว ปลอง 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 ปองสีโป๊ะ ชึมชึม ละปลอง ปองสี โอ้ย เฮ็ดหยังอะนะ สินอนนะ ให้น้องนอนนำหน่อยลูก ตกเด้อ เออ เออ เจ้าบ่ได้โตน้อยคือไอ้อีได้ฮะ เอ้า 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 ลูกก็ยาก เออ เสียงเงินหาเลยฮะ โอ้ย โอ้ย เด็กกะน้องลูก น้องสิล้มลูก เด็กกะน้องลาคนฮู้ อย่าน้องล้ม น้องสิเจ็บ น้องเห็นกระโตอ้วนนะ ล้มนะ ซ้ำกะพุ้ยตกผู้ใดฮะ ปุ๊แล้วได้ฮะ ดากกะบักใหญ่เลย ดากกะบักใหญ่เลย โอ้
ตก ตก
หัวตก ขังอยากนอน หายใจบ่ได้นะ เพิ่นหายใจบ่ได้นะ น่ะ น่ะ หายใจบ่ได้แล้วนั่น นั่นแหละ อย่ากินนมหลาย ให้สั่ง ให้สั่งเนาะ ให้สั่ง ไอ้สั่งปืด สั่งปืด ปืดตะปืด ปืดตะปืด
เบิ่งเสร็จซื่อๆ
อย่า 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 สิเช็ดให้ดอก แค่เช็ดขี้มูก ไปละพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เจตนา บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องแม่ยายเงิง สบายดีพี่น้อง